เหตุการณ์หลั่งเลือดที่บ้านโป่ง ในช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพา เมื่อทหารญี่ปุ่นตบหน้าพระไทย ที่สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าคนไทยเป็นอย่างมาก ถึงขั้นจับจอบจับเสียมต่อสู้กับทหารญี่ปุ่น เรื่องราวลุกลามบานปลายจนมีผู้เสียชีวิต จนเป็นวิกฤตการณ์บ้านโป่ง ร้อนไปถึงจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีขณะนั้นต้องจัดการด้วยตนเอง เรื่องราวจะเป็นยังไง ความขัดแย้งครั้งนี้จบลงแบบไหน เรามารับชมได้เลยนะคะ ในช่วงแรกแห่งสงครามโลกครั้งที่สองนั้น ทหารญี่ปุ่นที่เข้ามาในประเทศไทย อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของกองทัพใหญ่ภาคพื้นทิศใต้ที่สิงคโปร์ แต่เพียงแค่1 ปี กองทัพญี่ปุ่นขอผ่านไทยไปยังอาณานิคมของอังกฤษ ที่พม่า อินเดีย และมาลายู พร้อมการเร่งสร้างทางรถไฟจากไทยไปยังพม่าและอินเดียผ่านทางกาญจนบุรีและที่บ้านโป่งราชบุรีนั่นเอง ซึ่งทหารญี่ปุ่นเข้ามาตั้งฐานในประเทศไทยมีกองทัพญี่ปุ่นอยู่ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เป็นที่รับรู้กันว่าการลงโทษมาตรการต่ำที่สุดในกองทัพญี่ปุ่นก็คือการตบหน้า เมื่อนายทหารไม่พอใจการกระทำของผู้ใต้บังคับบัญชา ก็จะเรียกมาตบหน้า และถือว่าเป็นเรื่องลงโทษธรรมดาในความผิดขั้นพื้นฐาน ไม่ถือสาโกรธเคืองกัน แต่สำหรับคนไทยเรา การตบหน้าหรือตบหัวถือว่าเป็นการหยามเกียรติและศักดิ์ศรีอย่างรุนแรง ยิ่งเมื่อทหารญี่ปุ่นตบหน้าคนห่มผ้าเหลือง จึงยอมไม่ได้ ทั้งกรรมกรสร้างทางรถไฟสายมรณะ ตำรวจ ทหารไทย ต่างมีปฏิกิริยา แม้จะมีทหารญี่ปุ่นถืออาวุธอยู่เต็มเมือง จนเกิดการละเลงเลือดเกิดขึ้น พลทหารญี่ปุ่น1คนและร้อยเอกอีก1คน ต้องมาจบชีวิตที่บ้านโป่งราชบุรี ซึ่งถูกบันทึกไว้ในชื่ออย่างเรียบๆว่า เหตุการณ์บ้านโป่ง เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2485 เวลาประมาณ 5 โมงเย็นที่วัดดอนตูม ในตัวอำเภอบ้านโป่ง ซึ่งเป็นที่ตั้งค่ายของทหารญี่ปุ่น ขณะพระเพิ่มสิริพิบูลอายุ 37 ปี เอกสารบางรายงานระบุว่าท่านเป็นสามเณร และเป็นคนสติไม่ค่อยสมประกอบ ขณะท่านกำลังเดินอยู่ในวัด ได้มีเชลยศึกผิวขาวชาวฝรั่งคนหนึ่ง เดินเข้าไปขอบุหรี่ท่าน พระเพิ่มก็ส่งให้ด้วยความเมตตา แต่ทหารญี่ปุ่นคนหนึ่งเห็นเข้า ทำให้รู้สึกโกรธมาก จึงรีบเดินตรงเข้ามา ดึงบุหรี่ในมือเชลยศึกขยำทิ้งลงพื้น และตบหน้าพระเพิ่มจนล้มคว่ำทั้งยืน คนไทยที่เห็นเหตุการณ์ ได้เข้าพยุงพระเพิ่มไปที่ร้านขายยาวัดดอนตูม เพื่อทำการปฐมพยาบาล เมื่อกรรมกรไทยที่สร้างทางรถไฟสายมรณะให้ทหารญี่ปุ่น ที่อาศัยอยู่ในวัด พากันกลับมาพักที่วัดหลังเลิกงานในตอนค่ำ จึงสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อกรรมกรไทยได้ทราบเรื่องจากพระเพิ่ม ก็แสดงความไม่พอใจและรู้สึกโกรธอย่างมาก กลุ่มกรรมกรไทยราว 20 คนจึงพาพระเพิ่ม ไปร้องเรียนกับล่ามชาวญี่ปุ่นและทำการประท้วง ซึ่งล่ามญี่ปุ่นรับปากว่าจะส่งรายงานเรื่องนี้ให้ทหารผู้ใหญ่ฝ่ายญี่ปุ่นให้รับทราบ เพื่อพิจารณาจัดการลงโทษทหารที่กระทำผิดต่อไป ต่อมาในค่ำคืนนั้นก็เกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้น เมื่อพระเพิ่มและกรรมกรกลับมาถึงวัดในเวลาประมาณ 2 ทุ่ม ทหารญี่ปุ่นคนหนึ่ง ถือไม้กระบองเข้ามาในวัดดอนตูม ซึ่งไม่พอใจที่คนไทยไปประท้วง ก็เดินขึ้นไปบนศาลาวัด ซึ่งเป็นสถานที่นอนพักของกรรมกรไทย จนเกิดความแตกตื่นกันยกใหญ่ ทหารญี่ปุ่นโวยวายเสียงดังแสดงอำนาจข่มขู่ กลุ่มกรรมกรไทยที่พักบริเวณนั้นจึงลุกขึ้นมาดู และทำท่าทางไม่พอใจทหารญี่ปุ่นคนนั้น ซึ่งมองจากรูปการแล้ว ทหารญี่ปุ่นที่มาคนเดียวอาจจะสู้ไม่ไหว ถ้ายังมาข่มขู่โวยวายไม่เลิก อาจจะถูกกลุ่มกรรมกรไทยรุมเล่นงานก็เป็นได้ ทหารนายนั้นจึงตัดสินใจเดินกลับไป แต่หลังจากผ่านไปพักหนึ่ง ทหารญี่ปุ่นก็กลับมาใหม่อีกครั้ง คราวนี้มันมาพร้อมกับเพื่อนทหารญี่ปุ่นอีก2 คน ถือไม้หน้าสามและอาวุธปืนสงครามพร้อมคาดดาบปลายปืน พวกมันเดินขึ้นไปบนศาลาวัด ทำเอากรรมกรไทยพากันตกใจกลัว และพากันลุกฮือออกมาจากที่พักพร้อมสู้ตายเช่นกัน จังหวะนั้นเอง กรรมกรไทยคนหนึ่ง ใช้ท่อนไม้ปาเข้าใส่ทหารญี่ปุ่นแต่ไม่โดน ฝ่ายทหารญี่ปุ่นที่ข่มขู่กลุ่มกรรมกรไทยด้วยปืนไม่สำเร็จ จึงล่าถอยกลับไปอีกครั้ง พวกมันไปตามพรรคพวกกลับมาใหม่ คราวนี้มันมากัน10 กว่าคน พอมาถึงศาลาวัด พวกมันก็ยิงปืนเข้าใส่ทันที เหล่ากรรมกรไทยต้องพากันเผ่นหนีลงจากศาลาวัด วิ่งหนีกันหัวซุกหัวซุน ทหารญี่ปุ่นเห็นเป็นต่อ จึงยิงปืนใส่และวิ่งกวดกรรมกรไทยอย่างหนัก พวกมันยิงปืนไล่ตามหลังชนิดจะฆ่าให้ตาย แต่เคราะห์ยังดีที่ลูกปืนไม่ถูกใคร แม้คนไทยจะหนีไปซ่อนกันหมดแล้ว แต่ทหารญี่ปุ่นก็ยังยิงปืนข่มขู่อยู่อีก พวกมันได้ยิงปืนไล่กวดคนไทยไปรอบๆวัดนานเป็นชั่วโมง ทำให้กรรมกรไทยบางคนเหลืออด เมื่อเริ่มตั้งหลักได้ ก็พากันคว้าจอบคว้าเสียมและเครื่องมือทำงานเตรียมสู้ตอบโต้กลับคืน นายบรรจงสวพฤกษ์ ล่ามประจำกองอำนวยการคณะกรรมการผสม กรมประสานพันธมิตร กองบัญชาการทหารสูงสุด ติดตามการตรวจราชการ การสร้างทางรถไฟที่กาญจนบุรี ได้รายงานเรื่องราวกลับมายังรัฐบาลที่พระนครว่า เมื่อเขาได้รับรายงานการทะเลาะวิวาท ระหว่างกรรมกรไทย กับทหารญี่ปุ่นที่วัดดอนตูม เขาจึงรีบไปสถานที่เกิดเหตุพร้อมนายอำเภอบ้านโป่ง ตำรวจและสารวัตรทหารญี่ปุ่น ต่อมาได้พบพันเอกโยชิดะ ที่เพิ่งทราบเหตุการณ์เช่นกัน จึงไปดูที่เกิดเหตุพร้อมกัน เมื่อเข้าไปในวัดดอนตูม อันเป็นที่ตั้งค่ายทหารญี่ปุ่นชื่อนาริอิซาได้พบกรรมกรไทย 4-5 คน ที่ถูกทหารญี่ปุ่นมัดมือมัดเท้าไว้แล้ว ทุกคนบาดเจ็บ มีเลือดไหลโทรมกาย ทหารญี่ปุ่นรายงานว่า ทหารยามของพวกเขา ถูกกรรมกรไทยทำร้าย และเหตุการณ์ลุกลามใหญ่โต ในระหว่างนั้นได้ยินเสียงปืนดังหลายนัด พร้อมเสียงโห่ร้องของทหารญี่ปุ่นดังไปทั่ววัดดอนตูม ภาพที่ปรากฏต่อหน้าเขา คือภาพกรรมกรไทยคนหนึ่ง นอนอยู่บนดินร้องเสียงโอดครวญ โดยร้องว่าเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลย เขาเพิ่งไปตลาดกลับมา แต่ถูกทหารญี่ปุ่นฟันด้วยดาบ และมีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัด ล่ามชาวไทยรายงานต่อไปว่า ประเมินแล้วเหตุการณ์จะขยายวงกว้าง เมื่อทหารญี่ปุ่นวิ่งไล่จับกรรมกรไทย ที่หลบอยู่ตามเงามืดของต้นไม้ และกอไผ่ข้างทางรถไฟ เหล่าทหารญี่ปุ่นที่วิ่งไล่จับกรรมกร ทุกคนล้วนถือปืนและติดดาบปลายปืน เขาเห็นกรรมกรไทยบาดเจ็บ จากถูกทหารญี่ปุ่นไล่ฟันหลายคน กรรมกรไทยต่างวิ่งหนีเอาตัวรอด ท่ามกลางเสียงขู่ตะคอกจากทหารญี่ปุ่น กรรมกรหญิงชายที่นอนพักอยู่บนศาลาวัด ต่างพยายามหนีเอาตัวรอด เขาจึงแจ้งให้พันเอกโยชิดะ สั่งการให้ทหารญี่ปุ่นหยุดเหตุการณ์เสียที ส่วนเขาจะสั่งการฝ่ายคนไทยให้สงบ แต่พันเอกโยชิดะไม่สามารถระงับให้ทหารญี่ปุ่นหยุดได้ ยังคงมีการวิ่งไล่จับกรรมกรไทย และมีเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวอย่างต่อเนื่อง ต่อมา พันเอกโยชิดะ สั่งการให้ทหารหยุดด้วยเสียงตวาดอันดังลั่น และให้ทหารญี่ปุ่นทุกคน มาจัดแถวเบื้องหน้าพันเอกโยชิดะ และให้ทหารทุกคน หยุดการไล่ยิงคนไทย จากนั้นทหารญี่ปุ่นได้หามทหารที่บาดเจ็บมา3คน และส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม พันเอกโยชิดะได้ไล่ทหารญี่ปุ่นกลับไปที่ค่าย และดูเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงด้วยดี แต่มีรายงานว่าทหารญี่ปุ่นเสียชีวิต1คน ด้วยบาดแผลถูกแทงด้านหลัง มีรอยแทงทะลุถึงข้างหน้า2แผล และแทงไม่ทะลุอีก8แผล เหนือคิ้วมีรอยถูกแทง2แผล กระดูกโหนกแก้มและลูกคางหัก ส่วนทหารอีก2คนบาดเจ็บไม่มากนัก ต่อมาเกือบเที่ยงคืน ฝ่ายญี่ปุ่นได้ส่งทหารมาเพิ่มเติมจากกาญจนบุรีประมาณ5คันรถ ยกกันมาที่บ้านโป่ง2คัน ตรงไปที่วัดดอนตูมอีก1คัน ไปทางริมแม่น้ำแม่กลองอีก2คัน ซึ่งเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ มาจอดที่หน้าสถานีตำรวจบ้านโป่ง กระจายกำลังกันยึดแนวถนนหน้าสถานีเอาไว้ จากนั้นทหารญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่ง ถืออาวุธเดินตรงไปที่สถานี ทันใดนั้น ก็มีเสียงปืนดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทิศ ทั้งสองฝ่ายตอบโต้กันอยู่เพียง 2-3 นาทีก็ยุติลง มีนายทหารญี่ปุ่น1คน และพลทหาร4คนเสียชีวิต อีกหลายคนบาดเจ็บหนัก ส่วนที่วัดดอนตูม ก็มีเสียงปืนดังเช่นกัน ทหารญี่ปุ่นใช้วิธีกวาดต้อนจับกุมกรรมกรคนไทยไปประมาณ 30-40 คน ที่พวกเขาสงสัยว่า มีส่วนสมคบกับผู้ทำร้ายทหาร โดยนำตัวมานั่งกับพื้นกันเป็นกลุ่ม และจับกุมพระและสามเณรทั้งวัดไปสอบสวนตลอดทั้งคืน มีทั้งผู้หญิงและเด็ก ตลอดจนลูกเด็กเล็กแดงขนาดขวบเศษก็มี ฝ่ายไทยขอให้ทหารญี่ปุ่นแก้มัดคนไทยเสีย แต่ทหารญี่ปุ่นเมินเฉยต่อคำขอนั้น และได้ปล่อยพระและสามเณรกลับไปในตอนเช้า เหลือไว้เพียงแต่พระเพิ่มตัวต้นเรื่องเพียงรูปเดียว แม้ทางการไทยได้ทำเรื่องขอรับตัวคนไทยและนำคนเจ็บไปรักษา แต่ฝ่ายญี่ปุ่นยังไม่มอบตัวคนไทยให้ฝ่ายไทย เพราะต้องการจะสอบสวนต่อ กลุ่มกรรมกรไทยถูกขังอยู่ต่อไปจนถึงวันที่ 24 ธันวาคม หลังสอบสวนแล้ว มีการปล่อยตัวไป 20 คน อีก 11 คนถูกขังต่อไปไม่มีกำหนด ส่วนพระเพิ่มนั้น ทหารญี่ปุ่นมอบให้ฝ่ายไทยเป็นผู้ควบคุมตัวเอาไว้ ความขุ่นเคืองของคนไทยได้ลุกโชนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อทหารญี่ปุ่นได้จับพระครูปัญญาธิการหรือหลวงพ่อเต่า เจ้าอาวาสวัดดอนตูมไปนั่งตากแดด เพื่อทำโทษฐานไม่ควบคุมดูแลลูกวัดให้ดี จนไปก่อเรื่องบานปลาย พระสมศักดิ์ยโสธโรจันเปรมวัย 81 ปี อดีตพระลูกวัดดอนตูมในสมัยนั้น ได้ย้อนรำลึกเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า เรื่องจับเจ้าอาวาสไปนั่งตากแดดทำให้คนไทยรู้สึกโกรธแค้นกันอย่างมาก ในตอนนั้น พันเอกหม่อมหลวงโอสถธินกรเจ้ากรมทหารช่าง กับพันโทเสถียรพจนานนท์รองเจ้ากรม ซึ่งต่อมาท่านมาเป็นอธิบดีกรมทาง ได้นำทหารมาซุ่มอยู่ที่หมู่บ้านหลังวัด ใช้คันทางรถไฟเป็นแนวกำบัง มีการตั้งปืนกลหนักพร้อมยิงกันเลยทีเดียว เพื่อจะถล่มค่ายญี่ปุ่นที่วัดดอนตูม ทหารไทยซุ่มอยู่บริเวณนั้นถึง2 วัน 2 คืน อาหารการกินของพวกทหารสมบูรณ์มาก เพราะชาวบ้านในพื้นที่เลี้ยงกันไม่อั้น ทางด้านญี่ปุ่น ก็รู้ว่าคนไทยไม่พอใจในเรื่องนี้มาก และมีชุมนุมกันอยู่หลายแห่ง แถวนครปฐมและโพธาราม พร้อมเตรียมถล่มทหารญี่ปุ่นทุกเมื่อ พันตรีอิริเอะนายทหารญี่ปุ่นได้ถามต่อพันโทหม่อมเจ้าพิสิทธิ์ดิษพงศ์ดิศกุล ไทยต้องการรบกับญี่ปุ่นใช่หรือไม่ ถ้าประสงค์เช่นนั้น ญี่ปุ่นก็จะได้เตรียมรบ ซึ่งพันโทหม่อมเจ้าพิสิทธิ์ดิษพงศ์ดิศกุล ได้ใช้นโยบายของจอมพลป.ตอบไปอย่างอ่อนหวานว่า ไทยไม่มีความประสงค์เช่นนั้น ประเทศไทยเป็นประเทศเล็ก มีกำลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จะไปสู้รบกับญี่ปุ่น อันเป็นเสมือนพี่ชายได้อย่างไร เพื่อให้เป็นที่บริสุทธิ์ใจทั้งสองฝ่าย อยากจะไปดูเหตุการณ์ด้วยกันก็ไม่ขัดข้อง กองทัพญี่ปุ่น ได้ส่งทหาร2 คน ร่วมไปดูการชุมนุมพลของทหารไทยตามข่าวลือ ซึ่งอาจเป็นเพราะเหตุนี้ทำให้ทหารช่างราชบุรี ที่มาซุ่มอยู่ในหมู่บ้านหลังวัดดอนตูม ต้องถอนกำลังออกไป พอมีข่าวว่าคนไทยไม่พอใจเรื่องนี้มาก ก็มีนายทหารใหญ่ระดับนายพลของญี่ปุ่นคนหนึ่ง มาที่ค่ายวัดดอนตูม พอมาถึงก็เรียกทหารทั้งค่ายมาเข้าแถว แล้วถามหาคนที่จับพระไปนั่งตากแดด พอได้ตัวก็ตรงเข้าไปตบคว่ำแล้วเข้าไปกราบขอโทษเจ้าอาวาส ในตอนนั้นท่านกำลังจะออกไปเทศที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาก็ขอตามไปด้วย ทั้งที่พูดภาษาไทยได้ไม่กี่คำ เข้าไปคุยกับชาวบ้าน เป็นที่หัวเราะกันสนุกสนาน เรื่องก็เลยคลี่คลายไปด้วยดี แต่ทว่าคลี่คลายเฉพาะที่วัดดอนตูมเท่านั้น ความโกรธเคืองเคียดแค้นทหารญี่ปุ่นได้กระจายไปทั่ว โดยเฉพาะที่กาญจนบุรีและบ้านโป่ง ซึ่งเป็นฐานกำลังในการสร้างทางรถไฟสายไทยพม่า กรรมกรไทย 500 คน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากนครปฐมและราชบุรี ได้หนีกลับบ้านกันหมด น็อตยึดหัวรางรถไฟถูกมือดีแอบถอดไปเกือบพันตัว ทหารญี่ปุ่นที่เข้าไปซื้ออาหารในตลาดก็ถูกชาวบ้านตะโกนด่าต่างๆ นานา บางทีได้จังหวะ ตำรวจไทยก็เอาปืนจี้ทหารญี่ปุ่นขอค้นตัวให้หายซ่าเล่นๆ วันไหนที่ทหารญี่ปุ่นไปเดินตรวจการคนเดียวในที่เปลี่ยวๆ ถูกชาวบ้านแอบตีหัวเอาปืนไปก็มี แต่อย่างไรก็ตาม ญี่ปุ่นยอมไม่ได้ ในเหตุการณ์ที่โรงพัก โดยเฉพาะทหารคนหนึ่งที่ตาย เป็นนายทหารยศร้อยเอก มีตำแหน่งเป็นแพทย์ของกองทัพ จึงต้องการให้ผู้ร่วมเหตุการณ์ ถูกประหารชีวิตทั้งหมด เพื่อศักดิ์ศรีของกองทัพญี่ปุ่น ขณะเดียวกันฝ่ายไทย ก็ยอมไม่ได้ที่จะให้ญี่ปุ่นมาบงการ จับผู้ก่อเหตุทั้งหมดไปประหาร เพราะไทยมีอธิปไตย และญี่ปุ่นก็ลงนามรับรอง ที่จะเคารพอธิปไตยของไทยอยู่แล้ว จากการสอบสวนร่วมกัน ญี่ปุ่นยืนยันว่า ไทยเป็นฝ่ายลงมือก่อน ฝ่ายไทยจึงได้ส่งพลโทจรูญเสรีเรืองฤทธิ์เป็นหัวหน้าคณะ ไปขอขมาต่อผู้บัญชาการรถไฟอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2485 ส่วนในด้านคดีนั้น ญี่ปุ่นยังเรียกร้องให้ประหารชีวิตผู้ก่อเรื่องทั้งหมด ในวันที่ 28 ธันวาคม จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นสอบสวน กรณีเหตุการณ์บ้านโป่งโดยเฉพาะ ประกอบด้วยนายตำรวจนายทหารชั้นผู้ใหญ่ 5 คน ซึ่งรายงานของคณะกรรมการชุดนี้ แตกต่างตรงกันข้ามกับผลสอบสวนของทางการญี่ปุ่น ซึ่งจอมพลป.ได้บันทึกความเห็นลงไปด้วยว่า การที่ทะเลาะกันนั้น ตามเสียงมาจากญี่ปุ่นฝ่ายเดียวอย่างท่านว่า มีการตบหน้า ชักดาบขู่ เมาและเข้าไปพานเกเรต่างๆ ถ้าเขาทำให้หายไปได้คงไม่มีเรื่องอะไรเลย วันที่ 30 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2485 จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี ได้แจ้งต่อที่ประชุมว่า เนื่องจากเรื่องยุ่งๆที่บ้านโป่งเวลานี้ยังไม่เสร็จ เมื่อวานนี้ทางญี่ปุ่นเขายื่นหนังสือรายงานการสอบสวนมา สรุปว่าฝ่ายเราผิดฝ่ายเดียว เขาเสียใจมาก เขาว่าทหารของจักรพรรดิของเขาไม่เคยตายนอกสนามรบ ถ้ามีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีก เขาจะจัดการโดยพลการ เหตุการณ์บ้านโป่งทำให้กระทบกระเทือนต่อความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นอย่างมาก อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการสร้างทางรถไฟสายไทยพม่า และกำหนดต้องแล้วเสร็จใกล้เข้ามา นายพลฮิเดกิโต นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เป็นห่วงเรื่องนี้มาก จึงได้เปลี่ยนตัว ส่งพลโทอาเคโตนากามูระ เข้ามารับตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพญี่ปุ่น ประจำประเทศไทย เมื่อวันที่ 21 มกราคม ปีพุทธศักราช 2485 ซึ่งก่อนมานายพล นากามูระ ได้รับคำเตือนจากนายดิเรกชัยนาม เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโตเกียวว่า การตบหน้าเป็นจุดบอดของความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น คนเอเชียอาคเนย์โดยเฉพาะคนไทย ถือว่าการตบหน้าเป็นการลบหลู่เกียรติอย่างรุนแรง จึงยอมสู้ถึงตาย นี่ก็เป็นสาเหตุที่นายพล นากามูระได้มีคำสั่งห้ามเด็ดขาด ไม่ให้ใช้การลงโทษด้วยการตบหน้าและศีรษะอีกต่อไป ทั้งยังทำคู่มือเรียนรู้วัฒนธรรมไทย แจกจ่ายให้ทหารในกองทัพ รวมทั้งคนใหม่ที่จะมาประจำการในประเทศไทยด้วย ต่อมาในเดือนมีนาคม ได้มีการยกฐานะกองอำนวยการคณะกรรมการผสม เป็นกรมประสานงานพันธมิตรไทยญี่ปุ่น โดยมีพันเอกชัยยะประทีปเสนเป็นเจ้ากรม ซึ่งได้รายงานถึงการดำเนินคดีเหตุการณ์บ้านโป่ง ต่อจอมพลป.พิบูลสงคราม มีข้อความตอนท้ายว่า อันหนึ่ง มีทางที่จะช่วยเหลืออยู่ก็คือ ไม่ให้คนพวกนี้ต้องถูกประหารชีวิต เพราะกฎหมายของเราไม่อำนวย และแม้จะถูกตัดสินจำขังตลอดชีวิตก็ตาม สภาพการจำขังหรือระยะเวลาย่อมอยู่ที่เรา และโยงถึงชะตากรรมของประเทศเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่น จอมพลป.ได้บันทึกต่อท้ายไว้ในรายงาน ชี้ทางแก้ตัวให้ด้วยว่า ทราบแล้ว ให้เอามาขึ้นศาลทหารที่กรุงเทพ ขอไม่ให้ประหารเพราะเข้าใจผิดเวลาค่ำคืน ในที่สุด ญี่ปุ่นก็ยอมให้ผู้ต้องหาทั้งหมดขึ้นศาลไทย เพื่อเคารพอธิปไตยของไทย แต่ได้เรียกร้องเงิน 80,000 บาท เป็นค่าชดใช้แก่ครอบครัวทหารญี่ปุ่นที่เสียชีวิต ศาลทหารกรุงเทพ ได้พิจารณาอย่างเร่งด่วน และมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2486 ผลการตัดสินของศาล เพื่อเส้นศักดิ์ศรีของกองทัพญี่ปุ่นก็คือ พระเพิ่มหรือสามเณรเพิ่มจำเลยที่ 1 ที่ถูกทหารญี่ปุ่นตบหน้า 3 ครั้ง ถูกฟ้องในข้อหาความผิดฐานเป็นต้นเหตุของเรื่อง มีการติดต่อกับเชลยศึกและยุยงกรรมกรให้ต่อสู้กับทหารญี่ปุ่น ในการสอบสวนและทำคดี พระเพิ่มถูกจับสึก และมีการบันทึกเพิ่มเติมข้อมูลว่า ท่านสติไม่ดี ไม่รู้หนังสือ ถูกศาลตัดสินประหารชีวิต แต่จำเลยให้การรับสารภาพไม่ต่อสู้คดี ทั้งยังปรากฏว่า เป็นคนมีโรคจิตและไม่รู้หนังสือ จึงลดโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต ส่วนจำเลยที่2คือนายเป็ดนุ่มชินวงศ์กรรมกรชาวไทย ถูกฟ้องในข้อหาความผิดฐานชักชวนกรรมกรคนอื่นๆ ให้จับอาวุธเข้ากลุ่มรุมทำร้ายทหารญี่ปุ่น จนถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส การสอบสวนระบุเพิ่มเติมว่า จำเลยดื่มสุรามึนเมา ขาดสติ และไร้การศึกษา จึงตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต จำเลยที่ 3 คือพลทหารสุจาโสมทัศน์ มีความผิดฐานใช้ปืนสั้นยิงทหารญี่ปุ่นที่มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบนโรงพักบ้านโป่ง เป็นเหตุให้ตำรวจไทยกับทหารญี่ปุ่น เกิดความเข้าใจผิด จนยิงต่อสู้กัน ทำให้นายทหารและพลทหารญี่ปุ่นถึงแก่ความตายรวม 5 คน บาดเจ็บสาหัส 3 คน ฝ่ายไทยบาดเจ็บ 1 คน การสอบสวนระบุเพิ่มเติมว่า พลทหารสุดจา ใช้ปืนยิงออกไปเพราะเพื่อนทหารที่หมอบอยู่ใกล้ๆถูกยิง เป็นการกระทำเฉพาะตัวแต่เนื่องจากเป็นเวลากลางคืน ไม่อาจทราบได้ว่าปืนที่ยิงออกไปนั้นถูกใครบ้าง การกระทำของจำเลยที่ 3 ศาลตัดสินว่าทำการป้องกันตนเกินเหตุ จึงตัดสินจำคุก 10 ปี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านโป่ง ทำให้ความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยญี่ปุ่น ได้เสื่อมทรามลงชั่วระยะเวลาหนึ่ง ญี่ปุ่นมีความพอใจในคำพิพากษาของศาล จึงได้มอบเงิน 80,000 บาทเป็นค่าชดใช้ให้แก่ครอบครัวทหารญี่ปุ่นที่เสียชีวิตคืนให้ฝ่ายไทย เพื่อนำไปช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่น ยกพลขึ้นบกในวันที่ 8 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2484 เหตุการณ์บ้านโป่ง ที่เกิดจากการยึดถือประเพณีที่ต่างกัน จนเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว ที่เกือบจะลุกลามใหญ่โต ก็จบลง โดยมีคนไทย 3 คนต้องติดคุก หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทหารญี่ปุ่นได้รับบทเรียน จนต้องกวดขันให้ลดความหยิ่งยโสโอหังลงไป ส่วนคนไทยก็ยังรับไม่ได้อยู่ดี กับการก้าวร้าววางมาดเป็นผู้ยึดครองของทหารญี่ปุ่น ขบวนการเสรีไทย ขบวนการไทยถีบ และขบวนการแมวน้ำ จึงมีแนวร่วมมากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่จอมพลป.ก็เตรียมจะย้ายเมืองหลวงไปที่เพชรบูรณ์ เพื่อจะอาศัยชัยภูมิที่มีภูเขาล้อมรอบ ใช้กองทัพที่มีกำลังน้อยกว่าป้องกันตัวเองจากกองทัพที่มีกำลังเหนือกว่าเช่นญี่ปุ่นได้ ซึ่งก็หมายความว่าไทยเตรียมแตกหักกับญี่ปุ่นนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากคนไทยเรานิยมความนิ่มนวลละมุนละไม จึงไม่มีทางเข้ากันได้กับทหารญี่ปุ่น ที่นิยมความเข้มแข็งเด็ดขาดและวางอำนาจ ยิ่งเมื่อถูกฝ่ายสัมพันธมิตร ตีถอยร่นหลายสมรภูมิ ทหารญี่ปุ่นก็ยิ่งเครียดมากขึ้น ถ้าหากฝ่ายสัมพันธมิตรไม่เผด็จศึกด้วยระเบิดปรมาณูเสียก่อน ไทยกับญี่ปุ่นคงจะต้องมีเรื่องเศร้ากว่านี้เป็นแน่ แต่ในที่สุดเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติ ญี่ปุ่นเป็นประเทศแพ้สงคราม รัฐบาลจอมพลป.ต้องลาออกกลางคัน ส่วนพระเพิ่มและจำเลยอีก2คน ได้รับการปล่อยตัวออกมาให้เป็นอิสระ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ